อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สาม พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สาม ลำดับที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คลิป EP สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สังฆาทิเศษสิกขาบทที่สิบ ว่าด้วยการยุยงส่งเสริมให้ภิกษุณีประพฤติเลวทราม เรื่องภิกษุณีทุลนันธา บทสรุป แม่เจ้าทั้งหลาย ธรรมคือสังฆาทิเศษ สิบเจ็ดสิกขาบท ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว คือ เก้าสิกขาบทแรก ต้องอาบัติในขณะที่ล่วงละเมิดทีเดียว แปดสิกขาบทหลัง ต้องอาบัติเมื่อสวดสมนุภาสครบสามครั้ง ภิกษุณีต้องอาบัติข้อใดข้อหนึ่ง แล้วต้องประพฤติ ปัก ขามานัต ในสงฆ์สองฝ่าย ภิกษุณีผู้ประพฤติมานัตแล้วถูกสงฆ์เรียกเข้าหมู่ ในสีมาในสีมา ที่มีภิกษุณีสงฆ์ ยี่สิบรูป ถ้าภิกษุณีสงฆ์ มีคณะยี่สิบรูป ขาดไปแม้เพียงหนึ่งรูป เรียกภิกษุณีนั้นเข้าหมู่ ภิกษุณีนั้นไม่เป็นอันสงฆ์เรียกเข้าหมู่ และภิกษุณีเหล่านั้น ควรถูกตำหนิ นี่เป็นการทำที่สมควรในกรรมนั้น หมายเหตุ สังฆาทิเศษ สิบเจ็ดสิกขาบท ของภิกษุณีสงฆ์ นี้ปรากฏในนี้เพียงสิบสิกขาบท เป็นอสาธารณบัญญัติ คือ ภิกษุสงฆ์ไม่ต้องรักษา นี่เป็นสาธารณบัญญัติ คือ ภิกษุสงฆ์ต้องรักษา เจ็ดสิกขาบทคือ หนึ่ง ว่าด้วย ว่าด้วยการชักสื่อ สอง ข้อที่หนึ่งว่าด้วยการ ภิกษุณีขัดเคืองมีโทสะ สาม ว่าด้วยภิกขุณีขัดเคืองมีโทสะ ข้อที่ สอง สี่ สังฆเภท ว่าด้วยการทำสงฆ์ให้แตกกัน สอง สี่ ว่าด้วยการทำสงฆ์ให้แตกกัน ห้า ว่าด้วยภิกษุณีผู้ประพฤติ ตาม กล่าว สนับสนุนภิกษุผู้ทำลายสงฆ์ หก ปุพพจะ ว่าด้วยภิกษุณีเป็นคนว่ายาก เจ็ด ว่าด้วยภิกษุณีผู้ประทุษร้ายตระกูล วงเล็บดูวินัยปิฎกแปล หน้าหนึ่งทับสองร้อยเก้าสิบเก้า ต่อ ต่อไปถึงหน้า สี่ร้อยหกสิบเจ็ด วงเล็บ ปั ปักขมานัต หมายความว่า คือระเบียบ ปฏิบัติในการออกจากอาบัติ หนักสำหรับภิกษุณี ใช้เวลา สิบห้า วัน วงเล็บ กังขา หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน้าร้อยหนึ่ง หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่และหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กันบทสรุป ข้าพเจ้าขอถามแม่เจ้าทั้งหลาย ในธรรม คือสังฆาทิเศษ สิบเจ็ดสิกขาบทเหล่านั้น ว่า แม่เจ้าทั้งหลายบริสุทธิ์แล้วหรือ ท่านทั้งหลาย บริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามเป็นครั้งที่สองว่า ท่านทั้งหลายบริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามเป็นครั้งที่สามว่า ท่านทั้งหลาย บริสุทธิ์แล้วหรือ แม่เจ้าทั้งหลาย เป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วในธรรม คือสังฆาทิเศษ สิบเจ็ดสิกขาบทนี้ เพราะฉะนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าถือเอาความนิ่งนั้น เป็น มติอย่างนี้ สังฆาทิเศษ สิบเจ็ดสิกขาบท จบ สังฆาทิเศษการ ในภิกขุณีวิภังค์จบ สาม นิสสัคคียการ แม่เจ้าทั้งหลาย ธรรมคือนิสสัคคียปาจิตตี สามสิบสิกขาบทเหล่านี้ มาสู่วาระ ที่จะยกขึ้นแสดงเป็นข้อข้อ ตามลำดับนี้ หนึ่ง ปัตตวรรค หมวดว่าด้วยบาตร สิกขาบทที่หนึ่ง ว่าด้วยการสะสมบาตร เรื่องภิกษุณีฉัพพคี เจ็ดร้อยสามสิบสาม สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุณีฉัพพคีทำการสะสมบาตร ไว้เป็นอันมาก พวกชาวบ้านเดินเที่ยวตามวิหาร เห็นเข้าจึงตำหนิ ประณามโพธนาว่า ไฉนพวกภิกษุณีฉัพพคี จึงทำการสะสมบาตรไว้เป็นอันมาก จะขายบาตรหรือ ตั้งร้านขายภาชนะดินเผาหรือ ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินพวกชาวบ้านตำหนิ ประณาม โพธนา บรรดาภิกษุณีผู้มักน้อย พากันตำหนิ ประณาม โพธนาว่า ไฉนภิกษุณีฉัพพัคคี จึงทำการสะสมบาตรเล่า ครั้นแล้ว ภิกษุณีเหล่านั้น ได้นำเรื่องนี้ไปบอกภิกษุณีทั้งหลาย และ ภิกษุทั้งหลายให้ทราบ พวกภิกษุได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมสงฆ์ เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่า พวกภิกษุณีฉัพพัคคีทำการสะสมบาตรจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระ ผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลาย ไฉน พวกภิกษุณีฉัพพัคคี จึงทำการสะสมบาตรเล่า ภิกษุทั้งหลายการกระทำอย่างนี้ มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุณีทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ จบ อ่านลำดับที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สาม พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สาม ลำดับที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คลิป อี พี ทู ฮันเดรด เซเว่นตี้วัน